สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ลงคลิปช้าไปหน่อยต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมื่อเช้านี้พาเฮงๆไปทำหมันนะคะ คือเมื่อเช้านี้ตกใจมากเลยนะคะคุณคือเอาเอาเฮงๆไว้แล้วแล้วก็ จ่ายเงินจ่ายแล้วแล้วก็พวกนุกก็ต้องไปหาที่รอน้องนะคะ คุณหมอก็โทรบอกว่าน้องมีภาวะทองแดงนะคะ ภาวะทองแดงก็คือไข่มันไม่ลงถุง ไข่ใบหนึ่งมันไม่ลงถุงแต่ไข่อีกอันนึงมันลงถุงไข่ไข่ของน้องอีกอันนึงมันอยู่ในช่องท้องนะคะอันนี้นุกก็เพิ่งเคยได้ยินนะคะถ้าถ้านุกไม่มาคลุกคลีกับการเลี้ยงแมวทำหมันสัตว์ทำอะไรนี่นุกก็คงจะไม่รู้เรื่องนี้เลยนะคะไม่น่านะคะนุกสังเกตว่าอันนี้กลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้นุกสังเกตว่าเขาเอ่อ ไข่ทำไมเล็กจังทั้งๆที่เขาตัวโตมากนะคะหนักห้ากิโลกว่านะคะเฮงๆนี่ตัวใหญ่มากนะคะเป็นแมวตัวผู้ที่ตัวใหญ่นะคะ นี่แหละค่ะคุณหมอก็โทรมาบอกว่าน้องจะต้องผ่าตัดสองที่คือข้างสะโพกที่หนึ่งเหมือนตัวเมียแล้วก็ผ่าตัดเอาไข่ออกที่ไข่อีก อีกที่หนึ่งเป็นสองที่เลยนะคะค่าผ่าตัดก็แพงขึ้นนะคะ ก็เพิ่งเคยได้ยินนะคะเพิ่งเคยได้ยินได้ยินแล้วก็งงมากเลยนะคะต้องเป็นห่วงเขานะคะกลัวเขาจะเจ็บมันเจ็บมันผ่าทั้งสองที่เนาะเนี่ยค่ะข้างสะโพกหนึ่งแล้วก็แผลตรงไข่อีกหนึ่ง เขาถอดเสื้อออกนะคะนุกจะต้องได้หาคอลล่ามาให้เขาใส่นะคะเนี่ยค่ะเฮงๆเขาก็ร้องทุกคืนนะคะร้องทุกคืนเลย กราบขอบพระคุณทุกความเมตตาขอบพระคุณคุณน้าที่เมตตาน้องนะคะให้น้องได้ทำหมันนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ แต่แต่คืนนี้คงไม่ร้องแล้วค่ะเพราะว่าทั้งเจ็บแผลทั้งทำหมันมานะคะทุกคืนนี่ร้องร้องตลอดเลยร้องทุกคืนอยากออกไปเที่ยวนะคะเฮงๆ ตัดมาที่ กล่องพัสดุกล่องนี้นะคะกราบขอบพระคุณพี่กุ๊กไก่เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่เมตตาส่งอาหารเม็ดเนี่ยค่ะ มาให้เด็กๆนะคะอาหารเม็ดของแมวโตด้วยนะคะ แล้วพี่กุ๊กไก่ก็ยัง ให้นุก ไปซื้อขนมมาแจกเด็กๆที่โรงเรียนในงานวันเด็กน่าจะอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะอันนี้ก็ต้องอ่าอันนี้เป็นอาหารของแมวนะคะขอบคุณพี่กุ๊กไก่มากค่ะนี่นะคะนุกได้ซื้อมาแล้วนะคะพี่กุ๊กไก่ให้นุกไปซื้อแจกให้เด็กๆในวันเด็กนะคะเมตตาทั้งแมวเมตตาทั้งคนเลยนะคะกราบขอบพระคุณพี่กุ๊กไก่มากๆนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ